สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AutoMotorThailand นะครับ วันนี้ครับเป็นหนึ่งงานที่อยากนำเสนอครับกับ Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครับ ทั้งรถใหม่ป้ายแดงนะครับ รถมือสองใช้แล้ว รวมถึงยนตกรรมไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ อีกเพียบในงานนี้ครับ จะมีอะไรบ้างไปรับชมจากผู้จัดงานกันก่อนครับ จะมาพูดถึงว่าในงาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ จะมีอะไรครับ
Fast Auto Show ครั้งที่ สิบสอง นะครับ เกิดขึ้นแล้วนะครับที่ไบเทคบางนา ตั้งแต่วันพุธที่ สาม กรกฎาคม ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับ สิบ นาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาทุกวัน เป็นงานที่เปิดให้เข้าชมฟรีนะครับ จะเข้ามาชมรถเฉยๆก็ได้ หรือจะเข้ามาเลือกซื้อหารถภายในงานได้หมด ปีนี้รถเด็ดๆ ดีๆ มากันครบถ้วนครับนะครับ Isuzu Mu X The Next Peak นะครับเอ่อ เอ็ม จี Maxus เซเว่น Toyota มาครบทุกรุ่นนะครับ รวมทั้ง Toyota Champ ที่ดัดแปลงเป็นรถสำหรับประกอบธุรกิจมาเป็นแนวทางเข้าไปได้เลยนะครับ Suzuki ไม่ต้องไปฟังข่าวลือที่ไหนในงานนี้ยังมาเปิดบูธอยู่นะครับ Volvo มีมาทั้งรถใหม่ป้ายแดง ทั้งรถ Use แบบ Selected หรือว่า Approved Car ของ Volvo Mercedes-Benz ก็เช่นกันครับ มาจากผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Mercedes-Benz มาขายทั้งรถป้ายแดง มาขายทั้งรถยนต์ใช้แล้วนะครับ เข้ามาสองรายด้วยกันนะฮะในส่วนของรถจีนตั้งแต่ Deepal ศูนย์เจ็ด นะครับ Neta นะครับ Next สิบ มาเปิดตัวในงานนี้ แล้วก็ในเครือของ Great Wall ครับ ไม่ว่าจะเป็นแท้งไม่ว่าจะเป็น Aura นะครับ หรือว่าจะเป็น Haval มีมาครบถ้วน Honda มาครบทุกรุ่น ในส่วนของรถใช้แล้วรถ used car มีรถสวยๆ มาให้เลือกเป็นร้อยครับ ต้องบอกว่าเป็นร้อยคันทีเดียว แล้วก็ในช่วงที่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของตลาดรถซบเซาแบบนี้ ผมบอกได้เลยว่าเป็นนาทีทองของผู้ซื้อของผู้บริโภคนะครับ ผู้ซื้อผู้บริโภคเนี่ยต่อรองราคาดีๆ คุณจะได้เงื่อนไข คุณจะได้รับการตอบรับ คุณเอารถกลับบ้านได้แน่นอน ถ้าราคาที่ต่อรองนั้นมันเป็นเหตุเป็นผลเป็นไปได้ ใครที่อยากได้รถเชิญครับนะครับ จองรถทุกวันมีชิงโชค คูปองจากบริสโตน ชิงโชค ชุดดูแลรักษารถจากแม็กควาย แล้วก็วันสุดท้ายชิงโชคมอเตอร์ไซค์ เอ เจ อี วี รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สอง คันด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเชิญนะครับที่ไบเทคบางนาจนถึงวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กรกฎาคมครับ
มิตซูบิชิก็จัดเต็มนะครับในเรื่องของส่วนลดและแคมเปญส่งเสริมการขายครับ ในส่วนของ Xpander ครับด้านหลังนี้ก็ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นราคาที่ลดลงมาแล้ว รวมไปถึง Xpander และ Xpander Cross ในรุ่น เอช อี วี นั้นมากับแคมเปญ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือนเลยนะฮะ รายละเอียดอื่นๆของ Mitsubishi นั้นรวมถึงรถรุ่นอื่นๆที่มาจัดแสดงจะมีอะไรบ้างนั้นนะครับ ไปฟังจากผู้บริหารครับ
ครับสำหรับปีนี้ Mitsubishi Motors ประเทศไทยนะครับก็ยังมุ่งเน้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มีความสะดวกสบายปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นมิตรสิ่งแวดล้อมนะครับปีนี้เนี่ยเราก็มีนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เป็นไฮไลท์ก็แล้วกันนะครับสัก สาม รุ่นนะครับก็คือ Xpander เอช อี วี แล้วก็ Xpander Cross เอช อี วี นะครับอันนี้ก็เป็นรถยนต์ที่ได้รับความนิยมนะครับโดยเฉพาะลูกค้านั้นพูดถึง เซเว่น Mode นะครับก็คือโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ไม่ว่าจะเป็นถนนเปียกทางฝุ่นหรือโหมด อี วี นะครับนี่คือสิ่งที่ได้รับการยอมรับมากนะครับก็อยากให้มามาดูที่งานนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัว Pajero Sport นะครับโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็ภายนอกก็ปรับใหม่นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วเปลี่ยนหัวใจใหม่คือเครื่องยนต์ใหม่นะครับซึ่งทำให้การขับขี่สนุกขึ้นนะครับนั่นคือตัว Pajero Sport นะครับส่วนรถกระบะนะครับเราก็มีตัว Product ที่บอกว่าแรงก็คือ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ Athlete นี่คือสิ่งที่คิดว่าจะตอบโจทย์ลูกค้านะครับเราเองนั้นได้เตรียมโปรโมชั่นที่บอกว่าลูกค้าที่มานี้ต้องว้าวนะครับยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของ Xpander นะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ Package Service ห้า ปีนะครับฟรีค่าแรงนะครับหลายคนพูดถึง Hybrid ก็บอกว่าแล้วแบตเตอรี่ล่ะเป็นยังไงรับรับประกันคุณภาพ สิบ ปีนี่คือ หนึ่ง ตัวอย่างนะครับผมอยากจะบอกว่าการจะเลือกซื้อรถยนต์สักคันเนี่ยนะครับเราต้องมาทดลองขับแล้วเราจะได้รู้ว่าความรู้สึกที่คำว่าอย่างยกตัวอย่างเช่น Emotion ของ Mitsubishi Xpander เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมาเลือก เซเว่น Drive Mode แล้วขับขับสนุกขนาดไหน แล้วคุณจะรับรู้ได้ว่าคำว่า Mitsubishi Emotion คืออย่างไรครับ
New Mu X The Next Peak นะครับมาโชว์ตัวอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งงานนี้ก็มีเช่นเดียวกันพร้อมกับแคมเปญและรายการส่งเสริมการขายนะครับ นอกจากรุ่นนี้ในส่วนของ V-Cross สี่คูณสี่ ครับ ตกแต่งโชว์ในสไตล์ของรถแคมปิ้งและในส่วนของกระบะ X Series ก็มาจัดแสดงเช่นเดียวกันนะครับ รายละเอียดอื่นๆนั้นจะเป็นเช่นไรในบูธของ Isuzu ไปฟังจากผู้บริหารตรีเพชร Isuzu Sales กันครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดในงาน Fast Auto Show สองพันยี่สิบสี่ ที่ไบเทคนะคะ วันนี้นะคะตรีเพชรอีซูซุนำรถมาโชว์ในงาน Fast Auto Show สองพันยี่สิบสี่ ทั้งหมด แปด คันค่ะ เป็นรถอเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกจำหน่ายคือ Mu X The Next Peak สี่ คัน และรถปิกอัพ Isuzu D-Max สี่ คัน โดยในจำนวนนั้นมีรถ สอง คันเป็นรถตกแต่งพิเศษ นั่นก็คือ Mu X The Next Peak รุ่น Active และ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ค่ะ Mu X The Next Peak นะคะ ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการและออกจำหน่าย ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา ได้รับกระแสตอบรับอย่างดียิ่งเลย ทั้งจากลูกค้าผู้ใช้รถ และสื่อมวลชนในหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ โดยเฉพาะดีไซน์สุดพรีเมียมนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันใหม่ๆท่านประธานหาตาก็อยากจะเชิญชวนลูกค้าผู้ใช้รถ Isuzu ตลอดจนท่านผู้กำลังมองหารถใหม่นะคะ ให้มาชมบูธ Isuzu ที่งาน Fast Auto Show สองพันยี่สิบสี่ ที่ไบเทคนะคะ สามารถชมและทดลองขับ Mu X The Next Peak รถอเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดและรถปิกอัพ Isuzu D-Max ได้จนถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ
Honda นะครับยังคงชูจุดเด่นของเทคโนโลยี อี เอช อี วี นะครับในวันนี้ด้านบนที่ถือเป็นดาวเด่นของฮอนั่นก็คือตัวของ Honda Accord อี เอช อี วี ครับ แต่รายละเอียดของรุ่นอื่นๆที่ Honda นำมาจัดแสดงจะมีอะไรบ้างนะครับไปฟังจากผู้บริหารกันเลยครับ
สวัสดีค่ะสำหรับบูธ Honda นะคะในงาน Fast Auto Show ปีนี้นะคะ เราได้นำรถคันที่ใช่ แล้วก็แคมเปญที่ทุกคนชอบมานำเสนอให้กับผู้ที่สนใจนะคะ โดยในงานนี้เราจะขอแนะนำ City แล้วก็ City Hatchback Turbo ค่ะ เราอยากที่จะให้ลูกค้าเป็นเจ้าของได้โดยง่าย โดยที่เรานำเสนอโปรแกรม Double Smile Plus นะคะ โดยที่ยอดผ่อนต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็รถรุ่นนี้ก็คือมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ด้วยค่ะ นอกจากที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแล้ว เราก็ยังมีรถยนต์ที่อยู่ในกลุ่ม Full Hybrid อี เอช อี วี นะคะ อย่างคันที่อยู่บนเวทีก็จะเป็นรถยนต์ Honda Accord อี เอช อี วี นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีแคมเปญเรามอบ Honda Exclusive Care ก็ทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นไฮไลท์ที่อยู่ในงาน Fast Auto Show ผู้ที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะ ข้อเสนอนี้ก็คืออยู่ที่งาน Fast แล้วก็ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศค่ะ
เอ็ม จี Cell นะครับเป็นค่ายรถจากจีนแรกๆที่นำในกลุ่มของรถไฟฟ้านำในกลุ่มของรถ ไฮบริดหรือ พี เอช อี วี เข้ามาจำหน่ายครับในวันนี้ครับสำหรับ Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะทาง เอ็ม จี เขาจะเน้นในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นครับ จากตัวนี้เลยฮะ อี เอ็ม พี วี ที่มารุ่นแรกของเขากับ Maxus ไนน์ นะครับในวันนี้ครับเขามากับแคมเปญนะครับ ฟรีดอกเบี้ยและฟรีประกันภัย หนึ่ง ปี ตรงนี้ครับในส่วนของค่าชาร์จนะครับในส่วนของตัว wall charge ก็ยังฟรีให้อยู่ ลองมาติดต่อกันดูครับกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเขาคุณผู้ชมครับ เอ็ม จี Maxus เซเว่น ที่บอกว่าน่าสนใจเนี่ยนะตัวนี้นะครับชาร์จหนึ่งครั้งนะครับกับระยะทางที่ทำไว้เขาวิ่งได้ถึง กว่า ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับตามมาตรฐานของ เอ็น อี ดี ซี ซึ่ง ในการชาร์จจริงถ้าวิ่งได้สักประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรก็แจ๋วแล้วนะ แล้วพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ให้กำลังกว่า สองร้อย กิโลวัตต์เลย ในวันนี้ Maxus เซเว่น นะครับ ที่บอกว่าเป็น อี เอ็ม พี วี รุ่นล่าสุดของ เอ็ม จี เนี่ยนะ เขามากับราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จองในวันนี้พร้อมส่งมอบนะฮะ ก็จะมีในส่วนของ Home Charge ให้ฟรี ชุด วี ทู แอล ก็ทำให้ฟรีเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ เนต้ามาใหม่ครับ กับ เนต้า วี ทู วี ทู ในครั้งนี้เป็นการเติมเต็มในส่วนของเทคโนโลยี เอ ดี เอ เอส นะฮะ ที่เข้ามาอยู่ในรถเพียบเลย ซึ่งก่อนหน้านี้ในรุ่น V รุ่นแรกเนี่ยจะไม่มี แล้วก็ในงานนี้ วี ทู นั้นมีแคมเปญนะฮะสำหรับในรุ่นเรียกง่ายๆเป็นรุ่นท็อปเนาะ รุ่นท็อปในราคาจำหน่ายเขาจะมีส่วนลดอยู่ที่ สองหมื่น บาท แล้วก็รุ่นรองท็อปนะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว อีกหนึ่งรุ่นก็มาโชว์ตัวอีกครั้งนะกับ Neta X Neta X เนี่ยกำลังจะเปิดจำหน่ายในเร็วๆนี้นะครับ คาดว่าไม่เกินเดือนสิงหาคมแน่นอน และสำหรับตัว Neta X รอเลยฮะ ในเรื่องของแคมเปญสนับสนุนการขายนะครับ ในงานนี้ลองเข้ามาคุยกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของทาง Neta ดูครับ ยังคงให้เป็นไฮไลท์ของทางฉางอันเขานะครับ กับเจ้าฉางอันลูมิน รถไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดคันนี้มากับไซส์มอเตอร์ที่ให้พลังสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปด แรงม้า แล้วก็การชาร์จหนึ่งครั้งนะฮะทำระยะทางวิ่งได้ประมาณ สามร้อย กิโลเมตร ในวันนี้ฉางอันลูมินเริ่มอัดฉีดแคมเปญหรือรายการส่งเสริมการขายแล้วนะครับ คือเขาออกมาแคมเปญแบบนี้ ฟรีในส่วนของ Home Charge หรือคุณจะเลือกครับ ดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ก็ตรงนี้เป็นแคมเปญของตัวฉางอันลูมิน ส่วนเจ้านี่ครับ ตัวของ แอล ศูนย์ เจ็ด กับ เอส ศูนย์ เจ็ด นั้นนะ ถ้าดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับตัวดอกเบี้ยฟรีนะฮะ หรือจะรับเป็นในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ Home Charge ที่แถมมาให้ ลองมาติดต่อทางเจ้าหน้าที่ของฉางอันที่ Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ ดูครับ คุณผู้ชมครับ Hyundai Stargazer วันนี้ลด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแล้วนะ แล้วก็ตัวใหม่ๆของเขานะครับ ในส่วนของยนตกรรมไฟฟ้าจะอยู่อีกพื้นที่หนึ่ง เพราะว่าอย่างในงานนี้เขาจะมีพื้นที่ทดสอบของรถยนต์ไฟฟ้าในหอ ที่เห็นอยู่จะเป็นในส่วนของ ซันตาเฟ่นะฮะ ซึ่งเป็น เอส ยู วี รุ่นนี้ก็ขายแล้ว อีกตัวหนึ่ง Staria นะฮะ ที่สร้างชื่อในส่วนของ เอ็ม พี วี เนี่ย วันนี้ก็มาแคมเปญพร้อมกับโปรโมชั่นเช่นเดียวกัน ลองมาติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของทางฮุนไดดูนะครับ น่าสนใจ หรือลองมาขับรถไฟฟ้าในฮอดูก็ได้ ไอโอนิกเขาจอดโชว์อยู่อีกที่ครับ ในกลุ่มของ Eco Car หรือรถประหยัดนะครับ ทางค่ายเนี่ยพลาดไม่ได้กับ Suzuki ตอนนี้ผมอยู่กับพี่วัลลภนะครับ ที่เป็นผู้บริหารของ Suzuki มอเตอร์ประเทศไทยนะฮะจะมาให้ข้อมูลว่าในงานนี้ Suzuki ขนมาเต็มเลยพี่วัลลภแล้วก็ฟรีดอกเบี้ยครับพี่
ใช่ครับ ก็วันนี้ในงาน Fast Auto Show ซึ่งมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด นะครับ ก็เราขนทัพ Eco Car รวมถึงรถ เอ็ม พี วี รถอเนกประสงค์มาให้กับลูกค้าได้เลือกชมตามคอนเซปต์ของงานเลยนะครับ
ครับ
ว่าเลือกคันที่ชอบแล้วก็ถอยคันที่ใช่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยโปรโมชั่นก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้แน่นอน แล้วก็รถสวยๆ รถแต่งเพื่อเป็นไอเดียสำหรับลูกค้าหลายๆคน การขับ Eco Car นี้ไม่ใช่เน้นแค่ความประหยัดนะฮะ แต่ยังมีความ unique มีความเป็นตัวของตัวเอง
ฮะ
มีบุคลิกที่แสดงออกได้ ซึ่งคันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของทาง dealer เราที่จัดแสดง
แต่งมาสวยพี่
แล้วก็ใช่ครับวันนี้เนี่ยจริงๆตัด full option เลยนะครับ รวมถึงสเตอริโอด้านหลังด้วย โปรโมชั่นจริงๆเนี่ยมันแรงถึงขนาดว่าสามารถเริ่มต้นผ่อนได้เพียงเดือนละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับตัว Celerio แต่สำหรับตัว Swift นั้นผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
นี่คือเป็นในกลุ่มของเครื่องยนต์สันดาป
ใช่ครับ
ตัวของเครื่องยนต์สันดาปพร้อมระบบไฮบริดก็มีมาจัดแสดงด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็อยู่ด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถครอบคลุมของคนที่กำลังมองหารถที่มีความคุ้มค่า
ครับผม
การบำรุงรักษาหลังการใช้งานเนี่ยได้ถูก
ครับ
แล้วก็อุ่นใจในแง่ของการเดินทางครับ
ขอบคุณมากครับพี่วรบครับสำหรับซูซูกิปีนี้ครับ
ครับ ครับ ขอบพระคุณนะครับ
ท่านผู้ชมครับรุ่นล่าสุดของ Great Wall เขานะกับ Ora ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด คันนี้ที่บอกรุ่นล่าสุดเพราะคันมีการปรับปรุงในส่วนแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่เนี่ยทำระยะทางวิ่งได้ถึงเกือบเกือบหกร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งซึ่งเป็นการพัฒนาล่าสุดของทาง Great Wall Motor เขานะรายละเอียดอื่นๆของตัว ศูนย์เจ็ด เนี่ยก็ไม่ได้ปรับปรุงอะไรมากนะฮะจะเป็นในส่วนของตัว ศูนย์เจ็ด ที่เราเคยได้สัมผัสมาแต่ในครั้งนี้ทาง Great Wall เขามีโปรเจกต์เก๋ๆกับในส่วนของ Certify ของเขานะครับ Certify ที่เป็นในส่วนของรถมือสองมีมากมายเลยมาดูกันว่ารถมือสองที่ว่าจะมีรุ่นไหนแบรนด์อะไรบ้างครับ Great Wall Motor Certified พี โอ นะครับตัวนี้จะเป็นในกลุ่มของรถใช้แล้วที่ทาง Great Wall นั้นเอามาจำหน่ายท่านผู้ชมในส่วนของรถใช้แล้วต่างๆเนี่ยก็จะมีข้อมูลประกอบไว้ให้ด้วยครับว่ารถแต่ละคันเนี่ยผ่านการใช้งานเท่าไหร่เจ้าของอดีตเป็นใครนะครับรวมถึงกับสเปคของรถและจะมีในส่วนของตัวรายการส่งเสริมการขายนอกจากตัวของ Haval ที่เป็น Certified นะครับตัวของ Great Wall Motor ยังมีอีกหลายๆรุ่นมาจัดแสดงทั้งตัว Ora Good Cat จี ที ก็มีตัวของแท้งทั้ง ห้าร้อย และ สามร้อย ซึ่งเป็นตัวลุยในกลุ่มของ Hybrid ก็มาจัดแสดงเช่นเดียวกันนะครับลองมาดูครับในงานนี้ Great Wall มาเต็มครับพร้อมกับอัดแคมเปญให้กับทุกรุ่นเลยครับ โซนรถมือสองใช้แล้วมีการันตีนะครับอยู่บริเวณด้านท้ายของฮอครับซึ่งพื้นที่จัดแสดงเนี่ยไม่น้อยเท่าที่เห็นเนี่ยกว่าร้อยคันเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารถแปลกๆในกลุ่มของรถมือสองเนี่ยที่น่าสนใจมีอะไรบ้างเห็นละ ตัวสปอร์ตเลย Audi ที ที กับตัวของ บี อาร์ แซด นะฮะ Subaru นี่มาแล้วแล้วก็ราคา สองล้านสามนะครับ กับตัวของ บี อาร์ แซด ที่ตั้งราคาจำหน่ายไว้ล้านสี่แสนแปดหมื่นบาทเท่านั้นโปรโมชั่นนะลดเกือบครึ่งเลยจากราคาเดิมในสองล้านหกครับ ทั้งตัวของยุโรปนะครับตัวของรถญี่ปุ่น แล้วก็ตัวของ ปลั๊กอินก็มีมาเพียบเลย นี่ แบรนด์ high-end ทั้งนั้น คันนี้น่าสนใจครับ ผู้บริหารต้องชอบ S-Class คันเบลอเลย ก็อย่างที่บอกไว้นะรถมือสองใช้แล้วในงานนี้ทุกคันมีการการันตีนะครับพร้อมกับถ้าสนใจในเรื่องของการซื้อรถมือสองกรุงศรีออโต้เข้ามาออกบูธในงานนี้เพื่อมารับจัดไฟแนนซ์ในงานเลยฮะท่านผู้ชมครับณเดชน์การันตีไว้เรียบร้อยครับรถแต่ละคันนะครับที่มาจัดแสดงพร้อมจำหน่ายที่เนี่ยทุกคันมีเขาเรียกว่าเป็น ใบ certificate ของรถแต่ละคันเอาไว้ครับ โอ้โห rare item บี เอ็ม ตัวนี้ สี่สองศูนย์ ไอ Convertible นะครับ เปิดประทุนด้วยแล้วก็มาพร้อมกับ การตกแต่งจาก M Sport เรียบร้อย หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาท ท่านผู้ชมครับสะดุดตาที่สุดในงานนะสำหรับโซนรถมือสองผมยกให้เจ้านี่เลยฮะ Rolls-Royce Silver Shadow สองล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นบาทครับ คือพูดง่ายๆว่า ยี่ห้อนี้จะหาวิ่งบนถนนนี่ก็ยากอยู่แล้ว แต่วันนี้มีขายในโซนรถมือสองครับ นอกจากสี่ล้อสี่ล้อไฟฟ้ารถมือสองมอเตอร์ไซค์ก็มาแถมพิเศษตรงนี้ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ อี วี ครับกับตัว เอ เจ อี วี Bike นะมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดครับตั้งแต่ไซส์เล็กยันไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะฮะ น่าสนใจนะเพื่อความคล่องตัวและรูปรูปทรงเขาไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับดูทันสมัยด้วยครับ ท่านผู้ชมครับทั้งหมดเป็นงาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะครับ งานนี้ครับนอกจากรถใหม่ป้ายแดง รถมือสองใช้แล้วนะครับ รถไฟฟ้ามากมายที่มาจัดแสดงในงาน ยังพิเศษไปกว่านั้นครับ ด้านหลังมีรถไฟฟ้าทดลองอยู่เพียบมากมายเลยนะครับ และงานนี้นะครับยังจัดแสดงไปถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ที่ไบเทคบางนาครับ รีบมารับชมครับ ทั้งรถใหม่ป้ายแดงอย่างที่ว่าแคมเปญส่งเสริมการขายก็เพียบเลยนะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ